สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวในช่วงนี้กับดิฉันชนนิกานต์ สุพิทยาพรกันสักครู่ กระทรวงการต่างประเทศออกแถลงการประณามกัมพูชา และประกาศลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตพร้อมเรียกร้องให้ยุติละเมิดอธิปไตยไทยและกฎหมายระหว่างประเทศ นายนิกรเดชพลางกูลอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศอ่านแถลงการต่อสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาโดยรัฐบาลไทยขอประณามอย่างรุนแรงที่สุดต่อการกระทำของกองทัพกัมพูชาที่ละเมิดอธิปไตยของไทยและกฎหมายระหว่างประเทศทั้งเหตุการณ์ลอบวางกับดักระเบิดเมื่อวันที่ 16 และ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมาและการเปิดฉากยิงบริเวณตรงข้ามฐานปฏิบัติการของฝ่ายไทยในช่วงเช้าวันนี้อย่างรุนแรงและต่อเนื่องเป็นเหตุให้พลเรือนบาดเจ็บและเสียชีวิตกัมพูชาจงใจเป็นปฏิปักษ์ต่อไทยอย่างชัดเจนรัฐบาลไทยจึงตัดสินใจลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตและเรียกเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญกลับประเทศและขอให้เอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยกลับประเทศรวมถึงเรียกร้องให้กัมพูชายุติการกระทำที่ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงซ้ำๆและบ่อนทำลายชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือของกัมพูชาในประชาคมโลกพร้อมเรียกร้องให้กัมพูชาแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งนี้รัฐบาลไทยพร้อมยกระดับมาตรการป้องกันหากกัมพูชายังไม่ยุติการกระทำที่เป็นการโจมตีทางอาวุธและละเมิดอธิปไตยของไทยตามหลักสากลและกฎหมายระหว่างประเทศ กองทัพบกประณามการกระทำของฝ่ายกัมพูชากรณีใช้อาวุธโจมตีเป้าหมายพลเรือนในเขตแดนไทยล่าสุดพบประชาชนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากการกระทำดังกล่าวแล้วย้ำฝ่ายไทยพร้อมปกป้องอธิปไตยและประชาชนจากการกระทำอันผิดหลักมนุษยธรรมดังกล่าวโดยปัจจุบันกองทัพบกได้รับรายงานเบื้องต้นจากส่วนราชการในพื้นที่ว่ามีพื้นที่พลเรือนที่ตกเป็นเป้าหมายของอาวุธยิงสนับสนุนของฝ่ายกัมพูชาจนทำให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายรวมถึงประชาชนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตดังนี้ 1. พื้นที่บริเวณปั๊มปตท.บ้านผือตำบลหนองย่าลาดอำเภอกันทะลักจังหวัดศรีสะเกษส่งผลให้ประชาชนเสียชีวิต6รายบาดเจ็บ10ราย 2. พื้นที่บ้านโจกตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ส่งผลให้ประชาชนเสียชีวิต2ราย1รายเป็นเด็กชายอายุ8ปีและได้รับบาดเจ็บ2ราย ส่งต่อโรงพยาบาลกาบเชิง 3. พื้นที่บ้านกุดเชียงมุนบ้านจันลาบ้านโพนทองตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเสียชีวิต1รายบาดเจ็บ1ราย 4. พื้นที่บ้านขี้เหล็กตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ส่งผลให้บ้านเรือนและสัตว์เลี้ยงทางเกษตรกรได้รับความเสียหาย 5. พื้นที่หมู่ 16 บ้านตำบลบ้านกรวด อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ พบผู้บาดเจ็บ1ราย 6. พื้นที่บ้านหนองแรด ตำบลบักใด อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ส่งผลให้บ้านเรือนได้รับความเสียหาย 7. พื้นที่บ้านนายบุญร่วม ทองวิเศษ หมู่ 9 ตำบลโดมประดิษฐ์ ส่งผลให้บ้านเรือนได้รับความเสียหาย รับชมทันข่าวครั้งต่อไปเวลา 15 นาฬิกา สวัสดีค่ะ